สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะคะ มีเพื่อนๆ request มาว่าให้นุ้ยแนะนำน้ำหอมให้คุณแม่ค่ะ หวังว่าจะไม่สายเกินไปนะคะ น้ำหอมสำหรับคุณแม่เนี่ย คือคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายวัย แล้วก็อาจจะมีคุณแม่เปรี้ยวๆเนอะอย่างวัยนุ้ยนี่จริงๆก็เป็นคุณแม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกน้ำหอมให้กับคุณแม่ตามบุคลิกของคุณแม่กันละกันนะ นุ้ยจะมีสี่บุคลิกนะคะ มีน้ำหอม niche และน้ำหอมดีไซเนอร์ที่นุ้ยชอบค่ะ ตัวแรกเลยนุ้ยคิดว่าอันนี้เหมาะกับคุณแม่วัยใสที่ต้องการความสดชื่นสะอาดเบาสบายใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครเกลียดกลิ่นนี้นะของ Jo Malone ค่ะ English Pear and Freesia ค่ะ สดชื่นนะคะ สดใสด้วยแพรแล้วก็มีดอกไม้ Freesia ก็คือเป็นกลิ่นอ่อนในทำนองสตรอเบอรี่แล้วก็ fruit คือเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายอ่ะนึกว่าเหมาะกับเมืองไทยแม่เราสามารถใช้ไปทำงานหรือว่าวันหยุดได้สะอาดมากๆนะคะ และสำหรับ option ของแบรนด์ดีไซเนอร์ที่กลิ่นออกแนวสดใสสะอาดอาจจะไม่ใช่ fruity นะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่เบาสบายจริงๆ และออกในทำนองที่เหมาะกับคุณแม่วัยใสนั่นก็คือของ Parco Palladiano ค่ะ กลิ่น Lilac กลิ่นโปรดด้วยเลย กลิ่นนี้นี่ดมแล้วเหมือนอยู่ใน bubble โลกแห่งความสดใสอ่ะ เหมือนกับอีกโลกหนึ่งอ่ะ อืม มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ คือมันแอบหรูนิดๆด้วยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ออกแนวหรูๆผู้ดีผู้ดีนะคะ นุ้ยแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะ กลิ่นของ Jo Malone ค่ะ กลิ่น Peony and Blush Suede กลิ่นนี้เป็นกลิ่นดอก Peony ที่ออกทำนองกุหลาบที่นุ่มๆ มีความเป็นหนัง suede ที่เบาสบาย คือ ดูผู้ดีแพงมาก กลิ่นออกแนว powdery นิดๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นหนังดูอบอุ่นน่ะ แต่ว่ายังไม่หนักเกินไปสำหรับเมืองไทย คือให้ความรู้สึกหรูหราอบอุ่นแพงใช้ไม่ยากเลย อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่นี่ว่าใช้ได้ทุกๆวัยเลยนะ ซึ่งถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่ใช้อ่ะมันก็จะทำให้เราไม่ได้ดูอายุเยอะเกินไปด้วยอะค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กใช้มันก็เพิ่มความสุขุมให้กับคุณแม่ไปด้วยนะคะ สำหรับ choice ของดีไซเนอร์เนี่ยนุ้ยคิดว่า Chanel เขาจะมี ดี เอ็น เอ ของความหรูหราของเขาอยู่ในตัวค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ใช้ไม่ยากดมง่ายแล้วก็คนส่วนใหญ่น่าจะชอบ คือนุ้ยค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น Coco Mademoiselle หรือ Coco Noir ให้คุณแม่เนี่ย คุณแม่น่าจะชอบ Coco Mademoiselle นะคะ เป็นกลิ่นที่มีความเป็น citrus แล้วก็ patchouli นุ้ยว่า citrus เนี่ยทำให้คุณแม่ของเราเนี่ยไม่ได้รู้สึก heavy เกินไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเป็นผู้ใหญ่เกินไปค่ะ แต่ว่า patchouli ที่ใส่เข้ามาในอันเนี้ยทำออกมาได้ดี ทำให้รู้สึกหรูหรา และดอกไม้ที่เขาใส่ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบมะลิเนี่ยมันจะเพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็ feminine ให้กลิ่นด้วยค่ะ ถ้าเกิดต้องการใช้แบบที่ versatile ที่สุดเลยนะ นุ้ยแนะนำ Coco Mademoiselle อี ดี พี ค่ะ ใช้ได้ ตั้งแต่ไปทำงานยันออกงานหรูหรา แต่ถ้าเกิดเลือก Coco Noir เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกหรูหราที่สุด แต่ว่าอาจจะ heavy นิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่านุ้ยจะซื้อน้ำหอมให้คุณแม่นุ้ยเนี่ยนุ้ยคิดว่านุ้ยน่าจะซื้อกลิ่นนี้ค่ะ นั่นก็คือ Creed Love in White ค่ะ อาจจะเป็นตัว Summer ก็ได้นะคะ กลิ่นนี้นุ้ยชอบมากๆ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบ cozy น่าเข้ากอดอะนุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยคือคุณแม่ของนุ้ยเนี่ยเป็นคนใจดีแล้วก็อารมณ์ดีนุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันใช่เลย มันดูผู้ดีด้วย ดูเรียบร้อย ใจดีน่าเข้าหาน่าเข้าไปกอดมากๆ บางทีเวลากลิ่นที่หรูหรามากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูเหมือนเข้าถึงยาก แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเป็นหรูหราแบบเข้าถึงง่ายๆ ดูใจดีมากๆ กลิ่นที่โดดเด่นของเขานั่นก็คือกลิ่นข้าว เขามีทั้งดอกไอริส ดอกแมกโนเลียนะคะ นาร์ซิสซัส กุหลาบ ดอกมะลินะคะ เป็นกลิ่นที่ floral แต่ว่าไม่ฉุนถึงแม้ว่าจะมีดอกไม้สีขาวเยอะก็ตาม กลิ่นจะนุ่มนวลแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ ผู้ดีมากๆสำหรับแบรนด์ดีไซเนอร์นะคะ ที่นุ้ยอยากแนะนำให้คุณแม่ที่ออกแนวดูใจดีอบอุ่นนะคะ นั่นก็คือของ Prada Infusion D'Iris ค่ะ เป็นกลิ่นออกแนวแป้งเด็ก คือกลิ่นแป้งเด็กที่นุ้ยชอบนี่นุ้ยบอกตรงนะว่าหายาก เพราะว่านุ้ยไม่ใช่คนชอบกลิ่นแป้งเด็ก แต่ว่ากลิ่นแป้งเด็กอันเนี้ยนุ้ยค่อนข้างชอบมากๆ เพราะว่าเขามีมิติของดอกไอริส มันทำให้ดูหรูหรามากขึ้น ว่ายังคงเป็นไอริสที่ blend ออกมาแล้วดมง่ายดูนุ่มนวลสะอาด ออกแนวใจดีอะค่ะ มีใครเป็นคุณแม่บ้างคะ เราอยากได้กลิ่นไหนเผื่อลูกๆมาอ่านจะได้ซื้อให้นะคะต่อมานะคะนุ้ยเชื่อว่ายังมีคุณแม่ที่ออกแนวเปรี้ยวๆอะเนอะเราก็สามารถให้น้ำหอมที่ออกแนวเปรี้ยว dark ๆนิดนึงได้นุ้ยคิดว่า Montale Intense Cafe เนี่ยยังโอเคนะ คือเซ็กซี่เล็กๆ ก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกของของคุณแม่เราด้วยอะค่ะ ซึ่งออกแนว dark dark นิดนึง ใช้สำหรับงานกลางคืนน่าจะเหมาะสมสำหรับคุณแม่ออกแนวเปรี้ยวๆนะคะ เขาจะมีกุหลาบกาแฟ โอ้ยที่หอมหวาน คืออันเนี้ยมันใช้ได้เหมือนกับทุกรุ่นทุกวัยอะค่ะ คุณแม่ออกแนวเปรี้ยวๆนี่คิดว่าน่าจะชอบกลิ่นนี้ เป็นกลิ่นกาแฟที่เซ็กซี่หวานหอมอร่อย และความที่เขามีกลิ่นอูดเนี่ยมันจะทำให้เซ็กซี่แล้วก็น่าค้นหามากๆค่ะ คือในนี้ไม่ได้ list ว่ามีกลิ่นอูดนะคะ แต่รู้สึกว่ามีกลิ่นอูดแต่ว่ายังดมไม่ยาก แล้วก็ไม่ได้แมนเกินไป เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างหวานออกแนวโกมาเนี้ยน่ากิน ถ้า spritz แรกเนี่ยจะเหมือนเอ่อกาแฟโกปิโก้เลยค่ะ ผสมกับกลิ่นกุหลาบเนาะ ขอฉีดได้ไหมอยากฉีด ขอฉีดนิดนึง อยากฉีด อืมโหย spritz แรกนี่นุ้ยชอบมาก น่ากินมาก เป็นกลิ่นที่หวานวานิลากาแฟกุหลาบ amber blend ออกมาได้อย่างกลมกล่อมดูแพงเซ็กซี่นะคะ น่าค้นหาเหมาะกับคุณแม่ที่ออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงสำหรับแบรนด์ดีไซเนอร์ที่นุ้ยจะแนะนำนะคะ ที่ออกแนวเปรี้ยวนะ โอ้วันนี้มีมิติดีมากๆเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในกลิ่นน้ำหอมที่น้องทิมมี่ชอบมากๆ แล้วเขาเลือกให้แฟนเขาด้วยนะ นั่นก็คือ Lancome La Nuit Tresor ค่ะกลิ่นจริงๆแล้วนี่ว่าตั้งแต่ประมาณสักวัยทำงานหรือวัยวัยมหาลัยใช้ไป clubbing ก็ยังได้นะ เพราะฉะนั้นเราซื้อมาสามารถแบ่งใช้กับคุณแม่ได้ เขามีความหวานเย้ายวนนะคะของ praline แล้วก็คาราเมลด้วย เพราะฉะนั้นมันจะออกแนวน่าทาน บวกกับความมี fruity หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่แพรส้มมะกรูดนะคะ มีความ mysterious ของธูปแล้วก็ licorice คือมีมิติเยอะมากๆ หลายอย่างอยู่ในกลิ่นนี้ แต่ว่า blend ออกมาได้กลมกล่อมน่าสนใจทุกอย่างไม่ได้ตีกันนะคะที่สำคัญนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปด้วยน้องๆ สามารถหาตามพวก discounter เว็บไซต์ได้เลยนะนุ้ยคิดว่ากลิ่นนี้คุณภาพดีเกินราคาเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นคุณแม่สี่สไตล์นะ น้องๆ คนไหนอยากซื้อน้ำหอมอะไรให้คุณแม่คะ หรือว่าใครซื้อน้ำหอมอะไรไปให้คุณแม่แล้วบ้างคะ ในวันแม่ลองแชร์กันมานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย